ครับสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุกคนเลยนะครับอยู่ผมHuwFu แล้ววันนี้ก็อยู่ในรายการอนิเมะปะทะอนิเมะ ซึ่งวันนี้มาเจอกับพวกมนุษย์ดัดแปลงหรือหุ่นใส่บล็อกหุ่นใส่บล็อก <laughs> ฝั่งซ้ายมือครับแฟรงกี้ขวามือหมายเลขสิบเจ็ดมาดูกันว่า ใครมันจะแกร่งกว่ากันนะครับผมอาเจ้าลงมาแล้วแฟรงกี้กับหมายเลขสิบเจ็ดมึงก็มาดิสารยำเป็นสลัดผักเอ้ยหมายเลขสิบเจ็ดต่อยต่อยเตะต่อยเตะเตะต่อยต่อยแฟรงกี้แฟรงกี้โดนโอ้ยโอ้ยแฟรงกี้ปล่อยลำแสงเล็กยังไงหมายเลขสิบเจ็ดเตะต่อยต่อยแฟรงกี้กระโดดหลบแล้วแฟรงกี้สวนนี่เป็นไงตายซะไอ้สารยำตายตายหมายเลขสิบเจ็ดสวนหมายเลขสิบเจ็ดบอกมึงนี่แหละต้องตายไอ้แฟรงกี้นะงูแฟรงกี้ติดแฟดไปเออแฟรงกี้ใช้แฟดไปหมายเลขสิบเจ็ด stun หมายเลขสิบเจ็ดชาร์จโดนแฟรงกี้ต่อยอืมชาร์จพลังแล้วก็โอ้โห แฟรงกี้ไม่สามารถทำอะไรหมายเลขสิบเจ็ดได้เนื่องจากเขากลางโลกเมื่อกี้นี้แล้วแฟรงกี้ก็ได้สวนต่อยมึงต่อยต่อยต่อยหมายเลขสิบเจ็ดได้ต่อยคือเตะสวนคืนหมายเลขสิบเจ็ดต่อยคือเตะเตะแฟรงกี้ต่อยแฟรงกี้ใช้ อะไรนะเขาเรียกว่าแสง beam แสง beam ลงไปต่อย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 บุดบุดบุดนี่นี่นี่เจ็บเปล่าเจ็บเปล่าหมายเลขสิบเจ็ดเจ็บเปล่าเจ็บไหมนี่ไอ้แฟรงกี้หน้าโง่แฟรงกี้บอกกูไม่เจ็บมึงก็มาดิ ว้า นี่เนี่ยนี่แน่มึงเอา อาร์ พี จี ไปแดกเอากระสุนไปกินหิวใช่ไหมหิวใช่ไหมกูไม่หิวเอาลูกไฟบรรลัยกันไปกิน แล้วชาร์จไม่ เอาไปกินลำแสงบีมแล้วก็เอาระเบิดไปกินชอบใช่ไหมแล้วก็ชาร์จพลังอีกแล้วก็เอาระเบิดไปกินอีกแล้วก็ลำแสงบีมไม่โดนไม่โดนแฟรงกี้ได้พุ่งเข้าไปตีแล้วก็ใช้ลำแสงบีมอีกและยังไงแล้วต่อยต่อยเตะเตะต่อยไม่ได้จิบเจ็ดสวนต่อยเตะแล้วก็บอกว่าไอ้สารยำมึงอะมันกระจอกไอ้แฟรงกี้แฟรงกี้บอกใครกระจอกแฟรงกี้ยิงไม่โดนแล้วต่อยเตะโดนเตะโดนต่อยโดนสิบเจ็ดต่อยแล้วสิบเจ็ดเตะเตะต่อยโอ้ตอนนี้เลือดทั้งสองคนเท่าเท่ากัน แต่ยังไงแต่ยังไงไม่เล็กสิบเจ็ดทุบหัวบอกว่าไอ้สารยำมึงตายซะแฟรงกี้ไอ้มิงไอ้โรนอุ้ยไอ้รถนี่นี่นี่เป็นไงเจอเจอนี่นี่แฟรงกี้สวนกับแฟรงกี้โดนยิงแฟรงกี้บอกนี่ไหนนี่เนี่ยไอ้ตายซะไปตาย ยิงลำแสงอัลติเมทฟิสิคอลอุจจอยเออ เออ นี่แหละเป็นไงเป็นไงหมายเลขสิบเจ็ดมึงตายซะมึงอะไรต้องตายกูหลบกูหลบได้นี่แฟรงกี้มึงไงมันหน้าโง่มึงก็แค่หุ่นกระป๋องมึงด่าใครไอ้หมายเลขสิบด่ามึงนี่เป็นไงต่อยต่อยเจอแฟนโอ้ยอย่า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 เจ็บเลยดิเจ็บกูไม่เจ็บต่อยขึ้นสิบเจ็ดสิบเจ็ดฟุบฟับฟุบนี่นี่เป็นไงเจอฟุบฟับงงกันดิไอ้แฟงกูไม่งงมึงเจอแฟนกูไปดิเจอต่อยต่อยโอ้ยเจอบริสิบเจ็ดต่อยเตะเตะต่อยปล่อยลำแสงเฮ้ยฟุบฟับไม่แฟรงกี้อย่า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  นี่ ซูเปอ อยิงตาบิโดเป็นไงเจ็บเลยเอาไปตาบิโดไปกินเฮ้ยโอ้โหชัดอุ้ยจอจอจอหมายเลขสิบเจ็ดมึงเจอพลังซุปเปอร์ไซยันมึงมึงเจอซุปเปอร์ไซยันกูนี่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 เฮ้ยจ้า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 นี่เจอน้ำแสงบีมกูไปไงสารยำไอ้หมายเลขสิบเจ็ดคิดจะชนะฉันงั้นเหรอนี่เป็นไงหูแฟรงกี้ต่อยน้ำแสงต่อยอื้อเหนื่อยมึงมานี่หมายเลขสิบเจ็ดสวนกลับไปแล้วก็ได้ใช้พลังซุปเปอร์ไซยันของเขาพลังซุปเปอร์ไซยันจ้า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  ยังไงโอ้แฟรงกี้ต่อยแฟรงกี้โดนใครจะชนะเออแฟรงกี้ทุบนี่เป็นไงตายไม่ตายมึงตายสิบเจ็ด สิบเจ็ดกลางโล่แฟรงกี้บอกกลางโล่แล้วยังไงนี่นี่นี่แล้วไปเลยโดนหมายเลขสิบเจ็ดบอกก็มาดิต่อยเจ็บไหมล่ะนี่ตีกูไม่เข้ากูกอดสะท้อนอ๋อ แล้วแฟรงกี้ก็ปล่อยระเบิดย้อยลำแสงบีไม่โดนอีกลำแสงบีไม่โดนหมายเลขสิบเจ็ดไปยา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  นี่อะไรนี่อะไรมึงเอาไปกิน หมายเลขสิบเจ็ด หมายเลขสิบเจ็ดโอ้โหโดนปืนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย ต่างคนต่างพูดไม่ออกหมายเลขสิบเจ็ดสวนยิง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 มาดิมาดิแฟรงกี้ต่อยหมายเลขสิบเจ็ดเปิดพลังซุปเปอร์ไซยันแล้วก็เปิดเกาะแฟรงกี้ทุบไม่เข้าแฟรงกี้บอกมึงทำอะไรของมึงเนี่ย นี่นี่หมายเลขสิบเจ็ดปล่อยหัวหมายเลขสิบเจ็ดปล่อยยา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  ยาแฟรงกี้พุ่งชนแฟรงกี้ยิง ยายนี่เป็นไงจะนำแสงบีหมายเลขสิบเจ็ดปล่อยหมายเลขเจ็ดเออเออโดนต่อยยายไม่ได้เตียนสวนแล้วก็เรียบร้อย สิบเจ็ดชนะรอบแรกไปนะครับมาดูรอบสองหมายเลขสิบเจ็ดก็โดนลบนี่เป็นไงโดนกูมึงโดนกูไอ้แฟรงกี้มึงโดนกูแฟรงกี้บอกมึงอะไรต้องโดนกูไอ้สารยำนี่นี่ทุบทุบแม่งทุบทุบบอกกูเตะกูต่อยนี่ลำแสงดีมโดนไปดิเบ่งพลังเยอะ ยิง ยังไงต่อยต่อยโอ้โอ้โหเจ็บเจ็บปวดแฟรงกี้โอ้โหโอ้โหลำแสงบีมติดต่อต่อเนื่องยายพร้อมระเบิดตาบิโดอาร์พีจีขีปนาวุธใช้หมดยายขีปนาวุธอีกแล้วยิงตุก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 เอาไม่โดนไม่โดนยิงอะไรวะเออเอาไปสิบเจ็ดมึงก็มาดิ ไอ้แฟรงกี้นี่มึงเกี่ยวพลังกูมึงเกี่ยวพลังกู ยายกรอบป้องกัน ยิงไม่เข้านี่ไงเจอระเบิดกูไอ้หมายเลขสิบเจ็ดมึงบังอาจยอด ยายเจอแฟดกูไปดิงงต่อยโอ้ยโอ้ยหมายเลขสิบเจ็ดมึงมาดิอย่าเปิดพลังซุปเปอร์ไซยันครับบอกได้แล้วย่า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 เรียบร้อย ยังไงแฟรงกี้ต่อยต่อยไม่เข้า มันมีเกาะมันมีเกาะ แฟรงกี้พยายามลุกยังหนักหมายเลขสิบเจ็ดก็เปิดเกาะอีกแล้วแต่แฟรงกี้ใช้จังหวะนี้ใช้ลำแสงไม่ทะลุเกาะใช้ลำแสงอีกไม่ทะลุเกาะต่อยก็ไม่เข้าทำอะไรก็ไม่เข้า โอ้ยชงก็ไม่เข้าหมายเลขสิบเจ็ดสวนจ้าจ้าจ้าเป็นยังไงเจอแฟนอีกแล้วแฟรงกี้ต่อยต่อยได้สามทีสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหโดนโดนสวนโดนสวนโดนสวนนี่เป็นไงฮะฮะหาเป็นไงเตะต่อยต่อยเตะโดนทุบมาแล้วก็โดนต่อยโดนเตะโดนลำแสงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดทั้งสองคนก็เท่าๆกันตอนนี้แฟรงกี้ได้ปล่อยลำแสงไปแฟรงกี้ได้ชาร์จพลังซูเปอร์แฟรงกี้ได้ต่อยนี่ combo สามสี่ห้า หก เจ็ดโอ้โห ลำแสงบีมเจ็ดครั้งติดต่ออืมหมายเลขเจ็ดบอกแล้วยังไงฮะแฟรงกี้เออ นี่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 มึงมาดินี่ย้อยนี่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 ทุบทุบต่อยเตะนี่เป็นไงมึงเป็นไงโอ้ยโอ้ยย เจ็บปวดเจ็บปวด แล้วแฟรงกี้สวนมัดเพื่อจะฆ่าดาวเหนือ และหมายเลขสิบเจ็ดโดดหลบ แฟรงกี้ได้เอาตาบิโดไปยิงหมายเลขสิบเจ็ดปล่อยพลังแล้วเจอลำแสงบีมปิ้วอปิดอปิดอปิด ลำแสงเหี้ยอะไรอปิดอปิด ยายยายมึงมามานี่ไอ้สอนได้ยังไปสลัดผักเยอะยอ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 ย เอ้ยจะกำลัง เนี่ยเป็นไงแล้วเป็นยังไงเจอลำแสงบีมอีกครั้งปิ้วอปิดอปิด ลำแสงบีมเหี้ยอะไรวะอปิดอปิดยอยอยอยมึงเจอพลังกูไอ้แฟรงกี้มึงตายห่าตายโหงตายมึงต้องตายมึงต้องตายอย่างเดียวไอ้แฟรงกี้มึงเจอกูโอ๊ยจ้าจ้าจ้าแฟรงกี้บอกมึงอะไรต้องตายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แฟรงกี้แฟรงกี้สวนได้ไหมแฟรงกี้ใช้ลำแสงสวนไปแล้วแฟรงกี้ก็โดนโอ้บอกได้แฟรงกี้สวนจะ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 เจ้า เจ็บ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 แต่จบเจ็บแต่จบโอ้โหสิบเจ็ดสวนแฟรงกี้ปล่อยลำแสงแฟรงกี้กระโดดทุบกระโดดต่อยโดนเตะโดนต่อย โดนต่อยโดนเตะแฟรงกี้แฟรงกี้บอกโอ้ยเลือดกูจะน้อยกว่ามึงแล้วหมายเลขสิบเจ็ดบอกมึงเจอโอ้ยแล้วหมายเลขสิบเจ็ดก็ใส่แฟรงกี้ไม่ยั้งเลยตุบตับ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 แฟรงกี้ได้แต่กระโดดรบและรอสวนและรอสวนหรือเปล่าแฟรงกี้แฟรงกี้บอกไอ้ไอ้จอบชาร์จพลังแป๊บแฟรงกี้ใช้ตาบิโดคู่ขนานอืมชื่ออะไรไม่รู้ตั้งมัว เดี๋ยวแฟรงกี้ได้ต่อยยาน้ำแสง special มึงมาดิไอ้หมายเลขสิบเจ็ดท้าทายแฟรงกี้ได้ต่อยมึงก็มาดินี่ลูกผู้ชายเปล่าแลกหมัดกันเย้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหหมายเลขสิบเจ็ดสวนสวนตีต่อยบนกลางอากาศแล้วแฟรงกี้บล็อกแฟรงกี้ได้ใช้ แฟดแล้วก็ต่อยตามด้วยตะบิโดเครื่องนุ่งห่มอ่ะ เชี่ยอะไรไปเนี่ย หมายเลขสิบเจ็ดบอกมึงตายซะไอ้แฟรงกี้มึงไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันมาพ่อ นี่แฟรงกี้บอกใครพ่อกูมึงนั่นแหละไอ้หมายเลขสิบเจ็ดมึงต้องตาย โอ้ยหมายเลขสิบเจ็ดทำพลังแฟรงกี้ที่สวนไปต่อยแฟรงกี้แฟรงกี้แฟรงกี้จะแพ้แล้วหมายเลขสิบเจ็ดบอกกูขอเตะทีหนึ่งแล้วก็จบเกม ผู้ชนะก็คือหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมติดตามผลงานของผมต่อไปเรื่อยๆแล้วกันบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ